อัปเดตข่าวลิซ่ารอบบ่ายกันค่ะลิลลี่ คลิปนี้จะมารวบรวมความคิดเห็นจากกระทู้เนติเซนประเทศเกาหลีใต้กันค่ะ ที่พูดถึงลิซ่ากับเซตภาพในอินสตาแกรมงานแฟชั่นวีค LouisVuitton ที่ผ่านมากันค่ะ พอดีว่าเข้าไปอ่านแล้วค่อนข้างจะไปในทิศทางบวกนะคะ เลยเอามาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ เริ่มต้นกันด้วยคอมเมนต์แรกเลยนะคะ ฉันไม่เคยคิดว่าลิซ่าจะสวยขนาดนี้มาก่อนเลย แต่เธอดูดีมากๆในชุดนี้ เธอสวยจริงๆ ต่อมาค่ะ ถ้าดูแค่เสื้อผ้าก็ยากที่จะเข้าใจ แต่ที่น่าทึ่งก็คือมันเข้ากับรูปร่างของลิซ่าพอดีตัว เหมาะกับเธอมาก ต่อมานะคะ โอ้โห เหมือนตุ๊กตาเลย สวยที่สุดเลย เป็นสิ่งที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาตลอดช่วงนี้เลย ชุดเหมาะกับเธอมาก แต่งแบบนี้อีกนะ ต่อมานะคะ รอยยิ้มของคุณช่างน่ารักจริงๆ การแต่งหน้าแบบนี้เหมาะกับคุณมากเลย ดูแล้วสดใสดีจัง และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ลิซ่าสวยมาก แต่พลังอันสดใสและความมั่นใจที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ ทำให้เธอดูสวยขึ้นเป็นพันเท่าเลย และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ บ้าไปแล้วเธอเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้สาวสวยสดใสร่าเริงจริงๆ แน่ใจนะว่านี่ไม่ใช่ตุ๊กตา ลิซ่าเหมือนตุ๊กตามากกว่าตุ๊กตาจริงๆซะอีก โอ้ยถูกต้องเลยค่ะ ต่อมานะคะ ลิซ่าสามารถใส่ชุดที่ยากที่สุดได้อย่างสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โทนสีพาสเทลเข้ากับคุณเช่นกัน ลิซ่าคุณสวยและน่ารักมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ รอยยิ้มของคุณถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงาม เธอเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้เลย น่ารักมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว แต่ละภาพดูเหมือนภาพจากนิตยสารเลย บ้าเอ้ย ดูเหมือนเสื้อผ้าจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลิซ่าโดยเฉพาะ ต่อมาค่ะ ฉันอิจฉาหุ่นคุณจังเลย คุณเป็นคนดังตัวจริง คุณสวยมาก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงเป็นดาราดังระดับโลก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ถ้าบอกว่าเธอเป็นพี่น้องกับฟิลิก ฉันก็เชื่อนะ พวกเธอดูคล้ายกันมาก ใส่ชุดฉูดฉาดก็ดูดี ยังไงก็เถอะ ลิซ่าดูสวยมากจริงๆ เธอยังเป็นสมาชิกวง blackpink อยู่เลย แต่ตั้งแต่เริ่มทำกิจกรรมเดี่ยว เธอสวยขึ้นเยอะเลย ฉันคิดว่าช่วงนี้เธอสวยที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ดูมั่นใจและงดงามมาก และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นเสื้อผ้า LouisVuitton สวยขนาดนี้ ฉันไม่ใช่บิงนะ แต่ฉันคิดว่ามีแค่ลิซ่าเท่านั้นที่สวมชุดนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เธอดูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย เธอทำได้ยังไงเนี่ย เป็นลิซ่าเวอร์ชั่นที่สวยที่สุดแล้วเท่าที่ฉันเคยเห็นมา และคอมเมนต์เกือบสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าฉันคิดว่าสีผมนี้เหมาะกับคุณที่สุด คุณดูเหมือนเจ้าหญิงเลย น่ารักมาก และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ บอกว่านี่คือลิซ่าที่น่ารักที่สุดแล้ว แค่มองรูปก็รู้สึกดี แล้วที่น่าทึ่งก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูไม่ over acting เธอสวยเป็นธรรมชาติแม้แต่ในชุดนี้ เธอก็ดูสดใสและเข้ากับชุดได้ดีจริงๆ น่ารัก น่าเอ็นดู เซ็กซี่ทำได้หมดเลย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วนะคะกับคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีค่ะ ค่อนข้างที่จะขนลุกอยู่นะคะทุกคน สงสัยเกาหลีเนี่ยเขาจะชอบลุคแบบหวานๆใสๆบาร์บี้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเกือบทุกคอมเมนต์เลยต้องบอกว่าสวย ตุ๊กตาบาร์บี้มากเลย สวยที่สุดแล้ว ก็อะไรดีๆนะคะ เราก็หามาให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคนเกาหลีเขาก็มีหลายคนนะคะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนาะอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่จุดดีๆไว้ด้วยนะคะ แล้วขอฝากลิลลี่สักนิดนะคะ ตอนนี้ยอดแชร์160,000แล้วค่ะใน IG รูปล่าสุดของลิซ่านะคะ ขอ 300,000 ใน 24 ชั่วโมงได้ไหมคะลิลลี่ ตอนนี้ engage ยังอยู่อันดับ 2 ของงานอยู่เลยนะคะ สามารถกดแชร์ได้ไม่จำกัดเลยนะคะ 1 โพสต์เท่ากับ 1 แชร์ค่ะ สามารถคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ใน X หรือว่าส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องในไลน์ก็ได้นะคะสำหรับบ่ายนี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่นด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Lisa, Lisa. Thank you so much, Lisa. 오늘부터 블링크 할게요. 너무 예뻐요. Thank you so much, Lisa. Thank you. 오늘부터 블링크 할게요.